ครับผมนาย Sarawin Kasinlerd บวรนะครับผมลำดับที่ สองเก้าหนึ่ง วันนี้จะมาสวดมนต์ความเพียรพระปิดตาลาวกับหลวงปู่ทวดนะครับผมวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง เป็นครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บัณฑิตหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเจ้าทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุอัตราคาฉันตุเทวตาสธัมมังมุราชัสสะสุนันตุสังฆโมคทังสเคกาเมจรุเปคิริสิขารัตเตจันตริเควิมาเนติเปรเตจคาเมตรุวนาคาเนเคหาอุตุมีเคเตภูมาเจนตุเทวาชรัทระวิสเมยกคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสัทธภูเมสุนันตุธรรมสนกโรอยัมปทันตาธรรมสนกโรอยัมปทันตาธรรมสนกโรอยัมปทันตา สวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจนะโสทิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจนะโสทิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจนะโสทิเมหุนตุสัพพทา สวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐยะสัพพปานิยังปุเรตวาปรมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตยะสัพพปานิยังปุเรตวาปรมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานิยังปุเรตวาปรมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวา มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกบิลาตุสมิงมหาวเนมหตาภิกสังเคนะสนิมุจมัตติหิภิกษุเตหิสพเพเหวะอารันติหิสัตหิจันตวะตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปตาโหนติปะควันตังรัตนายาภิกขุสังกัญจะอรโคจตุนังสุทาวาสกายติกานังเทวนังเอตทโหสีอยังโคภควาสเกสุวิหรติกบิลาวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสถิมุจมัตติหิภิกขุสัตติหิสพเพเหวะอารันติหิทัตหิจันโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปตาโหนติปะควันตังรัตนายาภิกขุสังกัญจะยันนุนะมยปิเยนะภควาตินุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสนเกปัจจกคาถาภสยมติอรโคตาเทวตาเสทปีธรรมะภรวะปุริโสสมิติตังวาปาหังปสาริยปสาริตังวา ปาหังสมินชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอันตโหตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมตังอาทังสุเอกมตังทิฏฐาโหเอกาเทวตาภควโตสเนเอมังกรังกมาติ มหาสมโยโปนัสมิงเทวกายาสมคตาอัคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตายมะอัปราทิสังติอันโหปราเทวตาภควโตสเนอิมังกรังกมาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกัมกังสุสาทิวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลาคันติปณิตาติอันโหปราเทวตาภควโตสเนอิมังกรังกมาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินคีรังโอหจามเนชาเตจมเตสุทาวิมาลาจกุมตาสทันตาสุนัคติอันโหอปราเทวตาภควโตสเนอิมังกรังกมาสิ เยเกจิพุทธังสนังคตาเส นเตขบิสันติอปยภูมิปายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนติติหโหภควาภิกขุมันเตสิ เยภยนะภิกขเวทัสสุโลกตาตุสุเทวตาสาริปตาโหนติตถาคตังรัตนายะภิกขุสังคัญจะเอปิเตภิกขเวอเหสุมติธรรมทานังอารันโตสัมมาสัมพุทธาติสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสทาปิไมหังเอตหิเอปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมทานังอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสทาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายนามานิตังสุนัสสาสาธุกังนัมสสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพุนเตติโคเตภิกขุภวโตปัญจโสสุภควาตถโวจัสสิโลกัมกัสสามิ ยตภูมาตสติตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสพิสัมพุโนอุทธามานัสสาสุทาวิปัสสนมะนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวโตอมรยิสถาสาวเกสาสเนเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชันถาภิกโวเตจะอัตถภมะกะลงตุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหูยานังอามนุสสนะทัสนังอภิเกตตามัตถขุงสหัสสังอาหสตลิงตังเอเกสหัสสานังอมนุสสนะมัตถสุงอภินันตมัตถขุงทิสาสภาพุทธาอหุงเตสภางอภิญญะววะขิตนาจักุมาโตอมรยิสถาสาวเกสาเนเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชนะถาภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิไลหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิรัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสติโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสติโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สตาคิลาติสหัสสา ยขานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสติโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหัสสายขาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสติโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสติโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรชาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิโยนังสตาสัสสังยักขานังปีรุปาสติกุมพิโรชาหิโกโสภะคะสมิติงวนังปุริมัญจติสังราชาทัตตระโทปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธปิทัสสะภาโออินทนามามหาปลายทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตมสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธปิทัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธปิทัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชาวิรูกุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธปิทัสสะภาโว อินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทาตระโททักขินะวินาโกปชิมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสาสันทรมานาอาดังสุวเนกาบิลวัตเวเตสังมยาวิโนทาสาอาคูญญายาสธามายกุเรนถุเวเกนถุวิภูจะวิภูโตสาจันโนกามเสโถจากกินุคันถุนิคันถุจัปปนาโทโอปมัญโยจเทวสุโตจามาตริ จิตตเสโนจักขันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยทัสสาอิเดเยจราชโนคารพาตาราชุภิโมธรรมนาอภิกมุงภิกุนังสัมติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมพรัสตราอาคูปยาคาสหายาติภิยามุนาทัตตถาจะอาคูนาคายสติโนเอราวันโนมหานโคโสปะคะสัมติงวนังเยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปะขิสุจักคูเวหายสาเตวนามัชฌาปตราจิตราสุปนายเตสานามังอภิยันทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมากาสีพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสนะมัสสุพุทธังชิตาวชิหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิมันโตยสติโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปจิติสติติจาปหารทุนมจีสหสตัญจับริปตานังสเบโรจนามกาสนะหิตวาบลิงสนังโลหุขทามุปาขมุงสมโยธานิปันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาป ทีวีจะเตโชวโยถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมจยสสาสหเมตตากรุณาคยิกาอคุเทวายสติโนเทเตสหากายาสเพนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทุงจะเทวาสหลีจะอสมาจทเวยมาจันสุปนิสาเทวาจันทมาคูบุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูบุรคิตานาคตานิปุรคิตวาอคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเสโถสโกปะคะปุรินโททัสเตทัสหากายาสเพนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อาตาคูสาภูเทวาชลามขีสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุริยรุจราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัตเตเตทัสถากายาสพเพนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสติโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกำลังสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสสมาขีทาบรุสิกาอาคูอาคูมโนบุรุสิกาอาถาคูหนโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเรวายสติโน ทัตเตสถากายาสพเพนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสติโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกำลังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอคูเวคนาสาสหอุตขาพระโมขาคุเดวะจักนาสถามตาหารคชามิสกาเจยะสติโนสยังอาคาปชุนโนยริสาอภิวสติทัตเตสถาคายาสเพนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสติโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกำลังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตกาจะยะสสิโนสัมปิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัตเตสถาคายาสเพนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสติโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกำลังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกยาสัพเพนะตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสริสาสหพุทธชาติมังคีลังโอคตินามนาสวัง ทักเคโมคตารังนาคังฉันทวสิตาติตังสุภมาปรมโตจัปุตตาอิทิมโตสนะสนังกุมารติโสจัสสุปะคะสมิติงวนังสหสาพมะโลกนังมหาพมาทิติสติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสติโสเทสะอิสราอากูปเจกวะสวัติโนเสนจะมะโตอาคาหริโตปาริวาริโตเตสเพภิกันเตเตเตสพมะเกมารเสนาภิกามิปันสากันสะมันทิยังเอถะคันธะคันธะลาเคนะพันธมัตถุสมตาปริวาริถะโมโมมุจิตากุตินัง อิติตามหาสิโนกันนเสนังอเปสยิปันนินาตระมหาจสังกมะเพรวังยาทพุทธโกเมโคธนยันโตสวิทุโกธาโสปทาวติสัมกุโทอัสยังวเสตัญจสัพพังอภิยะ วะคิตนาจกุมาโตอมริยสถาสาวเกสายเนเตทิมารเสนาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนาสวิตระกิหิปากามุงในสังโลมปิอินชยงสัพเพวิชิตสังฆมาพยติตายสติโนมนติสหปุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ วจุราชยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรมิสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทธาบูตุงคังคาจะสพมะเชยปสิทธิพนตุเตเชยเชยธนิธนีอุทธิอุทธีนทิทีเชยเชยพระโครโตนนิสัยเตเสเตนะมิรุราชพระนารชีเชยเชยนาพีระสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตากาลีเชยเชยทุนิมิตาโลคีเชยเชยสิงคีสุธาธานะมุขชาเชยเชยวรุณมุขาสัตตาเชยเชยสัมปาทินาคกุลคันโถเชยเชยข้าจะคนนตุรงสุการะผู้ชงสิหาปยคาทีปา เชยเชยวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสิทธินารดีเชยเชยสุขาสุขาชีวิเชยเชยธรณีตะเลสทาสุชยาเชยเชยธรณีสันติสทาเชยเชยมังคลาลัญญาภเคเชยเชยวรุณยักเขเชยเชยวลักขเสสุรภูชเตชาเชยเชยพเมนทคนาเชยเชยราชาธิราชชัยเชยเชยปฐวิงสพังเชยเชยอรหันตาปเจกะพุทธสาวังเชยเชยมเหสุโรหาโรหริเทวาเชยเชยพมาสุรโขเชยเชยนาโควิรุหโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะวินัตโยจักเวโรวโนโนปิจะเอกกิวโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัทรสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชะราโมพวันตุเตชะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโรจะชยกังเอเตนะชะเตชนะชะโสธีพวันตุเตชะเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชะมังคลังชยปิพุทธสติมโตอายังมารัสยปาปิมโตปะระโชอุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาเชตถาโพมัคคณามเหติโนชยปิพุทธสติมโตอายังมารัสยปาปิมโตปะระโชอุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาเชตถาอินทคณามเหติโน ชยปิพุทธสติมโตอายังมารัสยปาปิมโตปะระโชอุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาเชตถาเทวคณามเหสิโนชยปิพุทธสติมโตอายังมารัสยปาปิมโตปะระโช อุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาเชตถาสุปันนคณามเหสิโนชยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสยปาปิมโตปะระโชอุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาเชตถานาคคณามเหสิโนชยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสยปาปิมโตปะระโชอุโคสยังพุทธิมันเทปโมทิตาเชตถาสัพพมคณามเหสิโนชนยันโตปุริยามโมริสกนังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชสุชมังคะเลอัปปลาทิปัลลังเกสิเสวัฏพิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอคปโตมโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุโตจะสุถังปมัญจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิหิเตปทักขินาปทักขินานิกตวนะลพันตเตปทักขิเนเตอัทรถาสุกิตารุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสเปหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอสมิงทะเนอธิกตาติคายุกาสถาหนตุ สุขิตาหนตุสัพพสาลักขันตุสัพพสัตตนังลักขันตุชินะสาสนังมยากาจิปัฒนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกายโลคาจุปัทวาเตสังนิวาริโตจัสสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัญญสสุงภควาตถโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารานิจจติตังอถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสติปัญญเปติปันทเปติอิวรติวิภาชติอุตนิกรติสเพสังขารานิจจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภาชติอุตนิกรติสเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสเปธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัณฑเปติวิภันติวิภัชติอุตนิกรติสเปธัมมานัตตาติอิทธมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุปโตปฏิตังอภินันทุนติ เปิดพติกรตาคาถาอติตังนันวาขโมยัตอัปติเขนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วด้วยความอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่มาไม่ถึงยะทันเตียมปะหีนันตังอัปปตัญจานะคตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งใดเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปังตังวิถานุปเยบุคคลใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนการเช่นนั้นไว้อาชีวกิจมาตปังโกชยามรณสุเวความเป็นเหตุในวันนี้ใครรู้ความตายในวันพรุ่งนี้นะหิโนสังขารเลเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากยากไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตปิงอโหรตะมัตตันติตังตังเวปเทกรโตติสันโตอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกบุคคลผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งวันและคืนว่าผู้มีอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชื่นชม สวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือกายจิตใจและธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงและที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราตัวตนของเรา อัตถุวังชีวิตตังชีวิตของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังของเราอย่าพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงอวตะควรที่สังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นานอปิตวิญญาโนข้าพเจ้าวิญญาณชุดโถงเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสตติจนทัพปัทเวงซึ่งแผ่นดิน กริงกำลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนนิยทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรณติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวหังมริสามิเราก็จะตายงั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สวเมตยังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสเปหิปเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงทาเนอธิกตาติคายุกาสถาหนตุสุกิตาหนตุทุขาปุญญตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุขาปุญญตุสัพเพยติกาสุกิตาหนตุทุขาปุญญตุสัพเพอายติกาสุกิตาหนตุทุขาปุญญตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพปิตาสุกิตาหนตุทุขาปุญญตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุกิตาหนตุทุขาปุญญตุสัพเพนขันตาสุกิตาหนตุทุขาปุญญตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุขาปุญญตุสัพเพสัมมตินังสมิชันตุโว สวดบูชาหลวงปู่ทวดนมันโมโมทิสโตคันตมยะอิทิภควานะโมพุทธโตอคันตมยะอิทิภควานะโมพุทธโตอคันตมยะอิทิภควา ปฏินะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานินะพรตุพุทธาโสเถงกรณิหะวิหารมันเทเลเทราจมัชฌานวกาจภิโคสรามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสปนะภูตาสุวิตาพรตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสราชาตาอัทโวปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิตเตสเปปิทุกัสสะกรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมทราจปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะ อัตยะจะหิตยะจะอเพระคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนทิงสัพพพุนยมะธเมอริโพธิเตปสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทลังพุทธันโตกะเลโทวะสตุวุติภาวายะสตานังธมิทังเมตุเมธนิงมาตาปิตาจะจังดิจันลังติปุตกังเอวังธมินะราชโนปชังลคันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตานิทุกขาพยาปัตตานิพยาโสกปัตตานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัพพังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทนังสทันตุสัทยะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุข้าจันตุเทวตาคตาสมังคลคาถาโหตุสมังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุเถโหนตุนิรันตรังโหตุสมังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุเถโหนตุนิรันตรังโหตุสมังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุเถโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตเตนะระขังมณิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตเตนะระขังมณิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกันยังพลัง อรหันตเตนะระขังมณิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตเตนะระขังมณิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญ เจกันนันเจยังพลังอรหันตนันเจนะระขังมณิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตนันเจนะระขังมณิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกันนันเจยังพลังอรหันตนันเจนะระขังมณิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกันนันเจยังพลังอรหันตนันเจนะระขังมณิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกันนันเจยังพลังอรหันตนันเจนะระขังมณิสัพพโส และแผ่นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพอันชอบธรรมความไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพชีวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการ เทอญ